ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ DD SKY WORLD ทุกคนนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าซื้อรถมาแล้วด้านหลังรถนะคะเขาแถมอะไรมาบ้างนะคะ วิธีการเปิดนะคะฝากระโปรงด้านหลังรถนะคะ ตัว รีโมทนะคะเห็นไหมคะตรงนี้กด2ครั้ง นี่เขาจะเป็นด้านหลังรถนะคะส่วนพรมแบมแต่งเองนะคะซื้อมาแต่งเนาะแล้วก็เราก็เปิดค่ะ ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกอันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้ซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กพ่วงนะฮะ เอาไว้ฉุกเฉินนะครับ ซื้อพ่วง ซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่าสเปคที่ซื้อก็คือจะดูดีหน่อยนะครับ ที่ว่าจะต้องมีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็สายต้องเป็นสาย ที่แบบหนาหน่อยนะครับ อันนี้ซื้อเพิ่ม ครับ ที่หลักๆเลยนะฮะ ที่ทางBYD ให้มาติดรถนะครับผม ก็คือนี่อันแรกเลยก็คือ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบบเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ ก็คือเป็นปลั๊ก3หัวแบบนี้นะฮะ มี ground นะครับ ก็คือเสียบไฟบ้านได้เลยเอาไว้ชาร์จรถได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ใช้เวลาเต็มจาก 0% ถึง 100% ก็ น่าจะ สัก ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่หลัก 20 ชั่วโมงขึ้นไป แต่เดี๋ยวต้องศึกษาข้อมูลอีกทีนะฮะ นี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ให้มากับรถเลยนะครับ ที่แถมมาในท้ายรถนะฮะ ครับ ถัดมานะครับ ก็นี่ที่เขาให้มา อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ V2L ครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาหัวตรงนี้นะครับ เสียบกับ ตรงที่ชาร์จรถของเรานะฮะ ด้านหน้า นี่ แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วทำเป็นปลั๊ก 220 เหมือนปลั๊กไฟบ้านทั่วไป นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ มาเสียบจากตรงนี้ได้เลย ก็เปรียบเสมือนว่าตัวรถเองเนี่ย เป็น แบตเตอรี่พกพานะครับ เป็นไฟบ้านจ่ายไฟเลยเนี่ยฮะ ใช้ได้เลยตัวนี้เสียบเข้าไป แล้วก็ เสียบกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งว่าใช้งานยังไงนะครับ ครับ ถัดมานะครับ จะเป็นชุดนี้ฮะ นี่ ชุดนี้เลย อันนี้ก็คือชุดปะยางนะครับ นี่ก็คืออันนี้จะเป็นตัวเติมลมนะครับ และอันนี้เป็น น้ำยาปะยางนะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไป นะฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะปั๊มตัวน้ำยาปะยางเนี่ยครับ เข้าไปในล้อนะครับ ที่รั่วนะฮะ แต่ส่วนการใช้งานเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับว่าใช้งานยังไงแต่เบื้องต้นคร่าวๆนะฮะอันนี้เป็นชุดปะยางนะครับ ครับถัดมานะครับอันนี้นี่ที่เห็นอย่างนี้ก็คือ สะท้อนแสงผ้าสะท้อนแสงนะครับเอาไว้ฉุกเฉิน นะฮะ ด้านในก็จะมี เป็นเกี่ยวกับผ้านะครับเป็นเสื้อนะฮะ หรือเปล่านี่เดี๋ยวเราแกะกันดูเลยดีกว่า นี่ เป็นเสื้อนะครับเอาไว้ตอน service รถนะฮะ ใส่ตอนรถเสียหรืออะไรก็ตามแต่นะครับจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับที่เขาให้มา ถัดมานะครับที่แถมมาด้านท้ายรถเลยนะฮะก็คือนี้เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรเอ่ยเอาไว้เวลาตั้งหลังรถนะครับเอาไว้จะเป็นสีแดงๆนะฮะนี่ เวลาเรากางออกมาจะเป็นสามเหลี่ยมตั้งนะฮะเอาไว้ป้องกันไม่ให้รถคันหลังเนี่ยมา ชนเราได้นะครับในขณะที่รถเราเสียและจอดข้างทางอยู่อันนี้ก็จะเป็นป้ายตั้งนะครับตั้งไว้ เวลามืดๆนะฮะมันก็จะสะท้อนแสงเป็นสีแดงนะครับว่าให้ระวังมี รถเสียอยู่ข้างทางอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเอามาตั้งไว้ท้ายรถหรือด้านหน้ารถก็ได้นะครับตามความเหมาะสม ที่ให้มา ครับแล้วก็อันนี้นะฮะนี่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเอาไว้ทำอะไรอันนี้ก็คือเอาไว้ลากจูงนะครับก็คือนี่มีไว้ขอลากจูงแล้วตรงนี้ไว้หมุนเกลียวใส่กับตรงด้านหน้านะครับมันจะมีตรงที่เปิดด้านหน้าอยู่ให้เสียบเกลียวเข้าไปเพื่อที่จะเอาไว้ลากจูงได้นะครับ และสุดท้ายนะครับนี่ หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะสำหรับคนที่ซื้อรถมาแล้วเองแล้วเซลล์อาจจะไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับ ไอ้ที่คีบหนีบๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไร นะฮะที่ให้มาติดรถนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับว่าใช้ทำอะไร นี่นะครับที่คีบ หลายคนสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนั่นคือการคีบตัวปลอก นี่ดันเข้าไปอย่างนี้นะฮะ นี่ออกแล้ว นี่คือตัวที่คีบฝาครอบน็อตล้อนะครับ นี่นะครับ ที่คีบ ฝาปิด น็อตล้อนะฮะ เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ประโยชน์ของตัวที่คีบนี้นะครับ
ก็เพิ่งชาร์จไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงที่หมุนนะคะ ด้านหน้ารถว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ก็จะเป็นตัวหมุนนะคะ จะใส่ตรงนี้แต่ว่า รอบที่แล้วน้องเซลอธิบายนะคะ เขาจะงัดให้ดูแต่ว่ารอบนี้ไม่มีแรง เพื่อนๆลองเช็คดูนะคะ จะอยู่ตรงใกล้ๆนะคะ ตรงป้ายทะเบียนตรงนี้นี่นะคะ ตัวนี้เลยที่ใช้หมุนนะคะ เวลารถเสียแล้วเกิดการลากจูงนะคะ เปิดตรงนี้แล้วก็หมุนเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลยขอให้เพื่อนๆสนุกกับการใช้รถนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง DD SKY WORLD ด้วยนะคะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น V2L ดีกว่าว่าใช้งานยังไงนะคะ แล้วก็ปลั๊กต่อนะคะ ต่อพ่วงออกมาข้างนอก ใช้งานกันยังไงนั้น เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปค่ะสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ